ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมเรือนะคะ HuihaoMarine นะคะ ก็เป็นเรือยางนะคะ ก็ความยาวอยู่ที่7เมตร90นะคะ สูงอยู่ที่2เมตร50แล้วก็กว้างอยู่ที่เมตร90นะคะ งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณหน่องมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดนนทบุรีสั่งซื้อเข้ามานะคะ ก็ลูกค้า ไปซื้อเรือยางมาแบบนี้นะคะ ก็ให้ที่ร้านตัดให้คลุมกับลำนี้เลย ที่ร้านก็ตัดเผื่อคลุมให้เรียบร้อย ตัวผ้าเลือกเป็นแบบอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นนำเข้าเซนซอรอนกันแดดกันฝนกันฝุ่นงานเย็บแบบล้มตะเข็บให้เรียบร้อย ชายด้านล่างของเรือนะคะ ของเราก็คือด้านหน้าจะมีตัวเป็นเชือกรอบเลยนะคะ ทั้งลำติดตัว stop ด้านหน้าจะมี wrap ตัวสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีคลิปล็อกนะคะ เอาไปรัดเทรลเลอร์ทั้งหมด 12 จุดนะคะ อันนี้คลิปล็อก ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุมเรือนะคะ อันนี้เป็นรีวิวที่เราเคยตัดให้กับลูกค้า ก็ติดต่อเราก่อนได้ค่ะ 0819183753